สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจ๊ะจ๋าเจอแซวกลางถนนว่าพสเรียกได้ว่าช่วงนี้กำลังมาแรงมากเลยล่ะครับพสหรือพระสงฆ์ที่ชาวเน็ตเรียกแทนสองพระคนดังอย่างพระมหาไพรวัลย์และพระมหาสมปองหลังทั้งคู่ออกมาไลฟ์สดเพื่อพูดคุยกับแฟนๆและแลกเปลี่ยนบทสนทนาธรรมะในช่วงที่ผ่านมาจนกลายเป็นความฮือฮาล่าสุดก็ทำเอานักแสดงสาวจ๊ะจ๋า พริมรตาเดชอุดมออกอาการเงิบหลังใส่ชุดสวยไปเดินและมีคนเรียกว่าพสงานนี้เจ้าตัวจึงได้ออกมาโพสต์คลิปเล่าในอินสตาแกรมพร้อมกับถามแฟนๆโดยเจ้าตัวได้เล่าให้ฟังว่านี่ค่ะเดินมาจากถนนเพื่อจะมาตรงนี้มีเสียงตะโกนเรียกพส ใช่ไหมพร้อมแคปชั่นไว้ว่า #พสเท่ากับ #พี่สาวแหละอย่าไปคิดมากประสบการณ์ตรงของดิฉันวันนี้เลิกแล้วชุดนี้มีใครจะเอฟไหมงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตขำแรงมากเลยล่ะครับเพราะว่าชุดเรสของจ๊ะจ๋านั้นเหมือนกับของพสจริงๆยิ่งช่วงนี้เทรนด์พสก็กำลังมาแรงงานนี้ก็เลยเจอทักแบบนี้เลยล่ะครับจะว่าไปแล้วก็มีความเหมือนจริงๆครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ